สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft Remaster กันอีกครั้งหนึ่งนะ ก็คือ StarCraft Brood War นั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขามา Remaster ใหม่นะ ปรับกราฟิกนู่นนั่นนี่ให้ดูสวยขึ้นมากกว่าเดิมนะฮะ อ่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นผู้เล่นบาร์โค้ดอีกแล้วนะ เป็นฝั่งสีเขียวนะ อ่า อยู่ฝั่งขวานะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณซุกเน็ตนะฮะ เป็นสีเขียวเช่นกัน แต่เป็นเขียวฟ้านะ ผมจะเรียกว่าสีฟ้าไปเลยละกันนะ อ่า ขออนุญาตเรียก เรียกอย่างนี้นะ จริงๆสีมันรู้สึกว่าน่าจะเรียกว่า teal เนี่ยละมั้ง นะฮะ อ่า อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Kickback เวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม นะ ใช่ไหมวะ หนึ่งจุดสาม เออ น่าจะใช่แหละ อ่ะ เป็น map ใหม่ที่ผมเพิ่งเห็นนะ ดูทรงแล้วน่าจะเป็น map ที่ถูก อ่า เพิ่งจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ใน Ladder Season ปัจจุบันนี้นะ ของ StarCraft Remaster นะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จากการที่เขาใช้ไข่เพื่อตันทางนะฮะ ใน map นี้เขาจะใช้เป็น Sunken Colony นะ แต่ว่ามันโจมตีไม่ได้นะครับ ก็ ก็โจมตีไม่ได้แหละ เออ <laughs> อ่ะ ก็มาดูกันนะครับว่าฝั่งไหนจะได้รับชัยชนะไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ โอ้โห ฝั่งสีเขียว อื้อหือ ขยาย creep มาถึงนี่เลยนะ อ่ะ คือปกติ อ่า ใน map นี้นะ Sunken Colony ถูกตั้งค่าไว้ให้ไม่สามารถขยาย creep ได้นะ เพื่อเอาไว้ตันทางเฉยๆนะ ทำให้ทางมันดูแคบลงนะ เผื่อผู้เล่น Terran แบบนี้หรือว่า Protoss มาเล่นนะฮะ มันจะได้ไม่มี creep มารบกวนการสร้างสิ่งก่อสร้างได้นะ แต่ว่าเนื่องจากว่าฝั่งสีเขียวฝั่งขวานี่เล่นเป็น Zerg นะ พอ Hatchery ขยาย creep มาปุ๊บตรงนี้ Sunken Colony มันก็ทำงานตามปกตินะ ขยาย creep เพิ่มนะ อย่างที่เห็นนะครับ ฝั่งสีฟ้านะ ส่ง เอส ซี วี เข้ามา scout นะครับผม ก็ยังไม่เจออะไรนะครับ เพราะว่าฝั่งสีเขียวมาลง Hatchery บนนี้นะฮะ เอ๊ะ แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิด ตรงนี้มันสร้างสิ่งก่อสร้างไม่ได้ไม่ใช่เหรอ โอ้โห นี่คือเซตใหม่เลยฮะ ตั้งค่าใหม่ให้สร้างได้นะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นหลุมเป็นรูอย่างงี้เนี่ยสร้างไม่ได้แน่นอนนะ อ่า โอเค มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ฝั่งสี โอ้โห อ่า ฝั่งสีเขียวนะ เล่น hatch gas pool นะ หรือว่าเห็ด pool แก๊ส อันนี้ก็ดูไม่ทันเหมือนกันนะ แต่ที่แน่ๆก็ถือว่าเล่นตามสูตรอยู่นะ ฝั่งสีฟ้านี่ก็ Barracks มาแล้วนะครับ อ้าว สีเขียวส่งโดรนเข้าไป scout แล้วก็ไหลออกมานะฮะ จังหวะนี้ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ เอส ซี วี เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะ ตรงนี้โดรนเข้าไปเก็บแก๊สทั้งหมด สาม ตัวนะ เท่าที่เห็นนะครับ อ่า ฝั่งสีเขียวก็ยังคงสร้างโดรนต่อไปนะครับ ฝั่งสีฟ้านี่ก็ เอส ซี วี มาเรื่อยๆนะ เออ บ่อแก๊สเพิ่งจะมานะครับ ยังไม่เสร็จนะฮะ จังหวะนี้ ตรงนี้ว่าไงครับ Barracks ยังไม่ได้กดสร้างทหารมาด้วยนะ เออ น่าสนใจนะ เจ้าฝั่งสีฟ้าเออตังก็เหลือเยอะพออยู่นะน่าจะสร้างทหารหน่อยนะครับแล้วประเด็นคือคุณปิดบ้านแบบสมบูรณ์แบบเลยนะเนี่ยออกไม่ได้นะครับเว้นแต่ว่าคุณจะเอาตัวเก็บแร่มาเก็บแร่นะแล้วถ้าเล่นแบบนี้คุณจะต้องเล่นยานขนส่งนะฮะเออหรือไม่ก็ขึ้นมาตรงนี้ออกไม่ได้นี่หว่าเออออกไม่ได้อยู่ดีนะอ่ะขึ้นมาตรงนี้ก็ต้องมาก็ต้องใช้ยานขนส่งมาส่งส่งออกมาอ่าข้างนอกตรงนี้อยู่ดีนะแต่ที่แน่ๆขึ้นเบสสองแล้วนะฝั่งสีสี teal นะฮะสีฟ้าเออสีเขียวฟ้านะฮะอ่านี่นี่เขียวสดนะฮะอืมเรียกว่าเขียวกับฟ้าแล้วกันนะอย่างที่บอกไปนะครับตรงนี้ฝั่งสีเขียวขึ้นไป scout อยู่นะ map นี้เป็น map เล่นสี่คนนะอืมแต่ว่าเป็นแมตช์หนึ่งหนึ่งนะน่าจะเป็นแมตช์ลง ladder ปกตินะก็เลยเหลือผู้เล่นอยู่สองคนนะครับจังหวะนี้ตรงนี้ Terran Factory กำลังมานะฮะกำลังมานะครับตรงนี้ยังไงเนี่ย Factory โอ้ Double Factory เลยเหรอครับน่าสนใจนะจะบอกนะว่าคุณจะเล่น Vulture Spider Mine อีกก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าดูทรงแล้ว เอส ซี วี เนี่ยกำลังจะพังนะ Zergling ไล่ตามเลยนะครับอือหือระเบิดยังนะฮะยังขึ้นมา scout ตรงนี้ส่วนฝั่งสีเขียวตรงนี้ Spawning Pool มาแล้วแล้วตรงนี้ว่าไงครับ Creep Colony โอ้โหวางป้อมเลยนะฮะอ่าป้อมอันนี้มันใช้ไม่ได้นะมันเป็นของส่วนกลางนะครับอ่าแล้ววางแบบแนบติดกับเอ่อหน้าผาตรงนี้ด้วยนะเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยนะที่มันวางได้นะ แต่ <laughs> ก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็เข้าใจได้นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อคนทำ map เขามีวิธีการเอ่อสร้าง map แบบที่มันไม่เป็นไปตามสูตรปกติ <laughs> อ่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้โค้ดยังไงนะเขียนโค้ดกันยังไงนะแต่ว่าที่แน่ๆนะครับ Zergling เข้ามาแล้วนะครับโดน Marine ยิงเข้าไปนะอ่าใช้วิธีการยก barrack เอานะฮะฝั่งสีฟ้าตรงนี้ Zergling แตกหนึ่งนะฮะตัวระเบิดตุ้มไปแล้วนะครับ Vulture มาแล้วนะฝั่งสีเขียวต้องดึงกลับก่อนนะฮะอ่า base สามมานะครับฝั่งสีเขียวนะตรงนี้ว่าไงครับ Overlord โอเค Spire กำลังมาด้วยนะเออขึ้น lair แล้วต้องต่อไปที่ Spire นะอย่างรวดเร็วนะครับตรงนี้ Sunken Colony อือหือมาแล้วนะครับผมโอ้โหแล้วตรงนี้มันขยาย creep ต่อไม่ได้เหรอตรงนี้วาง creep ไม่ได้เหรอน่าจะใช่นะดูทรงแล้วอืมแล้วว่าไง Vulture ไหลขึ้นไปตรงไหนต่อหายไปไหนครับเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยแวบๆกลับบ้านเหรอก็ไม่เห็นนะอ่ะ Hatchery โอ้โหอีกที่หนึ่งณจุดนี้นะมี Zergling เฝ้าหน้าบ้านด้วยตัวหนึ่งนะยังดีที่ยังไม่ตายนะอ๋อ Vulture อยู่นี่นี่เองนะอ่าเข้ามาณจุดนี้นะครับแล้วยังไงต่อก็ไม่เจออะไรเลยนะฮะมา scout ดูนะเผื่อแบบฝั่งสีเขียวแอบมาสร้างบ้านไว้นะแต่ก็ไม่ใช่นะครับ อ่ะฝั่งสีฟ้า ตรงนี้โกไลโอ้โห เล่น Goliath อ่าพอเคาน์เตอร์ตัวเอ่อ Muta ได้อยู่นะ มีการอัปเกรดอันนี้ด้วยนะ Charon Booster แล้วทำไม เอ้าทำไมมันไม่ขึ้นคำอธิบายข้างบนมุมซ้าย เอ้า bug แดกอีกนะฮะ เออถ้าจะไม่ผิดเพิ่มระยะยิงให้กับจรวดนะ อ่าครับ Terran Goliath Hellfire Missile Pack damage ยี่สิบ นะ Twin Auto Cannon damage สิบสอง โอเค เป็น unit แบบ all in one นะฮะ ยิงพื้นก็ได้ยิงอากาศก็ดีนะฮะ ส่วนฝั่งสีเขียวตอนนี้ก็ research อ่ามุดดินนะฮะ แล้วก็บวกหนึ่ง Air Attack นะฮะ ใช่ไหมอ่า damage อากาศยานนั่นแหละ ใครมายิงอะไรเนี่ย โอ้โห ป้อมอุ้ย ป้อมสอยอย่างเยอะเลยนะ ฝั่งสีเขียว เอ้ย สีฟ้านะฮะ อือหือ คือกะจะกันไว้เลยนะ คิดไว้แล้วนะว่าฝั่งสีเขียวนี่บินเข้ามาแน่ๆอ่าอ๋อ เมื่อกี้ยิง Muta นี่เองนะฮะ โอ้โห สามป้อมเลยนะ อยู่ข้างๆบ่อแก๊สด้วยนะครับ ตรงนี้มีอีกสองป้อมนะ จุดนี้นะครับ อืม นี่เอา ยู ไอ ออกก่อนนะ Armory มาด้วยนะ อัปเกรดบวกหนึ่งให้กับ mech ภาคพื้นดินนะ Vehicle Damage นะ มี Factory มาอีก โอ้โห สามหลังแล้วนะ จังหวะนี้ อันไหนมาดูทางฝั่งสีเขียวบ้างสิ ตอนนี้ Muta บินมาเป็นฝูงเลยนะฮะ อย่างเยอะเลยนะ โอเค ตอนนี้แปดตัวนะครับผม โอเค แปดตัวกับ Hatchery หนึ่ง สอง สาม สี่ตัว สี่หลังนะฮะ เรียกเป็นหลังแล้วกันนะ อ่า ตอนนี้ว่าไงครับ โดรนเพิ่มเติมนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีฟ้า เดินทัพยังไม่เดินทัพนะฮะ ย้าย Engineering Bay ขึ้นมาบนนี้นะครับ เพื่อคุ้ม ไม่ใช่คุ้มกัน เพื่อ เพื่อ เพื่ออะไรก็ไม่ทราบนะ อ่า เหมือนเอาไป scout นะดูทรงแล้ว แต่ว่า Engineering Bay ในภาคแรกนี่มันบินได้นะ ภาคสองมันบินไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ยิงไปดอกหนึ่งเข้า Overlord ไปนิดหน่อยนะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีเขียวอ่ะบินเข้ามานะครับ เจอป้อมสอย อือหือ บินฝ่าดงป้อมเข้ามาเลยนะ ตรงนี้มายิง เอส ซี วี แตกไปอีก โอ้โห เข้ามาอย่างนี้เลยนะ เป็นการเข้ามาที่แบบเสี่ยงมากเลยนะ แต่ว่าก็คุ้มอยู่นะ ได้ เอส ซี วี ไปจำนวนหนึ่งเลยนะ น่าจะสักสองสามตัวนะ แลกกับ Muta ตัวหนึ่งนะ อือหือ อ่ะแล้วตรงนี้ว่ายังไง barrack ยกขึ้นเพื่อเปิดทาง แล้วฝั่งสีฟ้าก็จะออกยังนะฮะ ยังไม่ออกนะครับ โอเค ที่แน่ๆนะครับ สีเขียวตอนนี้มาลง Hatchery ต่อนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ base สี่นะครับ base สี่กำลังมานะ ฝั่งสีเขียวนะ จังหวะนี้ Mutalisk ก็มาเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ฝั่งสีเขียวเดินทัพออกแล้วนะครับ อือหือ Muta เข้ามา โดนกระหน่ำยิงเข้าไปนะ ไม่น่ารอดนะครับ ลักษณะนี้ โอ้โห แล้วก็ต้อง micro Goliath หนีด้วยนะ แล้ว Goliath เนี่ยมันเป็น unit ที่ ระบบค้นหาเส้นทางมันไม่ค่อยจะปกตินะ เอาจริงๆนะครับ แล้วตรงนี้ยังไงฮะ อือหือ Muta ผมว่าจำนวน Muta เยอะเกินไปนะ Goliath จะสู้ยากนะครับ โอเค สู้ไม่ไหวแล้วครับ เหลืออยู่สองตัวนะ จี จี ฮะ <laughs> จังหวะนี้ โอ้โห เป็นเวลาเกือบจะเก้านาทีนะครับ อือหือ แล้วตอนนี้ประเด็นคือ Muta damage มันบวกหนึ่งด้วยนะฮะ เป็นเก้าบวกหนึ่งนะครับผม damage ทั้งหมดก็สิบนะฮะ เฮ้ย Goliath ก็บวกหนึ่งเช่นกันนะ อือหือ ระเบิดไปแล้วนะ โอ้โห อัปเกรด ทุยอัปเกรดเกราะกำลังมานะฮะ จากทั้งสองฝั่งนะครับ จังหวะนี้ แล้วยังไง ฝั่งสีฟ้าอาการหนักแล้วครับผม โอ้โห เจอฝูง Muta บินเข้ามาอย่างนี้นะฮะ จริงๆวิธีแก้ทางฝูง Muta เยอะขนาดนี้เนี่ย จำเป็นต้องสร้าง unit Valkyrie นะ แต่ว่าต้องสร้าง Starport ให้เสร็จก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วก็น่าจะต้องต่อ Add-on ด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ไอตัว Control Center อะ ถ้าตรงนี้เอาบึ้มไปแล้วนะ อะไรแตกก็ไม่ทราบนะฮะ อื้อหือ อ่ะ Control Center กำลังมาจริงๆด้วยนะฮะ อยู่นี่นะครับ แล้วฝั่งสีเขียวว่าไงครับ สีเขียวยังอยู่นะ ยังไม่ออกนะครับ สุดยอดเลยนะฮะ <laughs> ตรงนี้ป้อมปืนสร้างไม่เสร็จนะครับ ถูก delay ไปนะฮะ จังหวะนี้แตกแน่นอนครับผม แล้วก็ตู้มไปนะ กด cancel ได้ทันอยู่นะฝั่งสีฟ้า แต่ตรงนี้สีเขียวกำลังได้เปรียบนะครับ ไม่ถอนกำลังแน่นอนครับ มีอะไรมาเติมไหมฮะ มี Muta มาเติมอีกแปดตัวนะครับผม อย่างเยอะเลยนะฮะ โอ้โห แล้วตอนนี้กองทัพก็แทบจะไม่เหลือแล้วด้วยนะฮะ อื้อหือ ตรงนี้บึ้มไปแล้วนะฮะ โอ้โห ฝั่ง Zerg เนี่ย ถ้าหากว่าคุณปล่อยให้ Zerg สามารถขึ้น tier สอง แล้วเล่น Muta เป็นฝูงได้ขนาดเนี้ย แล้วคุณเป็น Terran เนี่ย จะเอาลงยากนะ ประเด็นคือ Valkyrie ต้องมาให้ทันนะ แล้วตอนนี้ดูทรงแล้วผมคิดว่าเขาไม่น่าจะสร้าง Valkyrie นะ เล่น อ่า Science Facility นะ จะเล่น Science Vessel แล้วก็ Research เอ่อ Irradiate นะฮะ ซึ่งจะทันหรือเปล่านี่ก็ไม่ทราบนะฮะ ผมว่าไม่น่าทันนะจังหวะเนี้ย มาอย่างเดือดเลยฮะ แล้วฐานใหญ่ก็ตู้มเอายังนะฮะ โอเค จังหวะนี้ตู้มเรียบร้อยครับผม โอ้โห อย่างเดือดเลยนะฮะ แล้ว Science Facility แล้วคุณไม่ Research ล่ะ ฮัลโหล ฝั่งสีฟ้า อ้อ ทรัพยากรยังไม่พอนะ อื้อหือ ตรงนี้ฝั่งสีเขียวก็เข้ามา มีมาเติมอีกนะฮะ ตรงนี้อีก สามสี่ ตัวใช่ไหม กี่ตัวเนี่ย สี่ตัวนะ โอ้โห แล้วกลางแมปยังไม่มีคนมาสร้างฐานนะ โอเค ตรงนี้ฝั่งสีเขียวบินอ้อมมาที่เบสสองนะฮะ จะเข้าไหมครับ ตรงนี้ Science Facility อื้อหือ ย้ายตำแหน่งมาตรงนี้ ตำแหน่งเหมาะเจาะมากนะครับ Muta บินเข้ามาพอดีนะครับผม โอ้โห เราไม่มีอะไรเข้ามาต่อกรกับมันได้นะ บินมาเป็นฝูงขนาดนี้ อะไรจะสู้ไหวแล้วครับ <laughs> ก็แตกไปสิครับ Irradiate โอ้โห คุณเพิ่งกด Research ไม่ทันแล้วครับ ตูมนะฮะ อือหือ จี จี ครับ ฝั่งสีฟ้า คุณสู้ไม่ไหวแน่นอนฮะ โอ้โห คุณเลยแอดมาเป็นฝูงขนาดนี้ ดูยังไงก็รู้นะครับว่าสู้ไม่ไหวนะครับผม โอ้โห มาแล้วครับ Science Facility แต่ไม่มี skill Irradiate นะฮะ จัดการฝูง Muta ไม่ได้นะครับผม อื้อหือ แล้วตอนนี้ฝั่งสีฟ้านี่มีแต่ unit แบบโจมตี single target ทั้งนั้นเลยนะ ไม่มี unit ตี Area Damage นะฮะ โอ้โห คือตีกระจายไม่มีนะ ตี เอ่อ โจมตีได้แค่เป้าหมายเดียวนะครับ Goliath นะฮะ เรียบร้อยครับ ไปแล้วนะ คุณซุกเน็ต เป็นคนเกาหลีด้วยนะฮะ No น้อย อะไรคือน้อย <laughs> อ่าผมไม่รู้นะว่าเขาคุยอะไรกันนะฮะ โอ้โห ภาษาเกาหลีด้วย ใครรู้ภาษาเกาหลีก็รบกวนบอกผมหน่อยนะฮะ ที่แน่ๆนะครับ เอส วี แตกเรียบร้อยครับ โอ้โห Valkyrie เพิ่งจะมา โอ้โห จริงๆเนี่ยควรเล่น Valkyrie ก่อนนะ ไม่ต้องรีบขึ้น เอ่อ Science Vessel ก็ได้นะ เออ คือ เอส วี เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปขึ้นทีหลังก็ได้นะ จำเป็นที่จะต้องใช้ Valkyrie มาเคลียร์ฝูง Muta ก่อนนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ทันนะ ไปแล้วนะ สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ เอ่อ ผู้เล่นบาร์โค้ดฝั่งสีเขียวนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ